เห็ดละโงกสีส้มจ้ะ
ยืนถ่ายังเนาะ
เอาจ้าเห็ดผึ้งแดงจ้า งามเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่ละ
นี่จ้ะ โอ
เออ้ เฮ็ดนั่งหนึ่งสีสมเหลือง
เห็ดผึ้งแต่จ้ะ เห็ดผึ้งแต่จ้าอีกดอกหนึง
แกงเสีย
เห็ดผึ้งแต่จ้า ยังอีกอยู่จ้า นี่จ้า แปดก็มี
เห็ดผึ้งแต่บ่น้องหนึ่ง
จ้าเห็ดผึ้งแต่สองดอก
ขอบมันเด้อครับพี่น้อง คือในบักแต่นี่เด้อครับนี่
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็พบพ้อกัน ในเช้าวันพุธที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่และก็พวกเขามาเบิ่งทั่วโลกนะครับ เอาเริ่มต้นเฮ็ดหยังน้องหนึ่งมื้อนี้
เห็ดผึ้งเขาสีชมพูจ้ะมื้อนี้
ดอกสวยๆเลยนะครับ
เอาจ้าพี่น้อง แบบงามเลยได้อจ้ะ สีชมพูสวยแฮะ
เทคดอกหนึ่งหนึ่งจุ่มนี่
สามดอกจ้ะดอกน้อยมันเอาไว้ก่อนพี่น้อง ดอกน้อยให้มื้ออื่นเราจังมาเอา
เอาเห็ดเพิงเขาสีชมพูและเห็ดนางหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ
จิกดอกจุ่มนี่
สามดอกจ้ะ
ครับที่สวยเลยนะครับเนาะ เห็ดนางหนึ่งหนึ่ง
ผึ้งขาลายจ้า
โอ้นี่มีจักดอก
สองดอกจ้ะหมองนี้ โอ้ เอาไปฟ้าเพิ่นเลย งามเลยจ้ะ สวยเลยหนึ่งดอกนึง มาจ้าเห็ดผึ้งหอมดอกหนึ่งจ้ะ มาจ้าพี่น้องขาลายจ้ะ ดอกหนึ่ง มาจ้ะเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ สามดอกมองนี้ เอาจ้ะเห็ดผึ้งหอม เอาจ้ะ
เห็ดผึ้งหอม
เห็ดผึ้งหอมดอกหนึง เห็ดผึ้งหอมจ้ะแกงนี่หอมแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ลองก็สิแซ่บอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ชมชื่อเห็ดผึ้งหอม
สมซื่อเนาะจ้ะ เอาเนาะจ้ะอีกดอกหนึงจ้ะ ผึ้งหอมเอา
มันนี้ก็อากาศสดใสครับแดดเริ่มออกแล้วนะครับเนาะ หลังจากคืมแต่เช้า พี่น้อง
ละโงกเหลืองจ้ะ
เหลืองอีหลีวะ สามไข่ครับ
สามไข่จ้ะ เห็ดผึ้งดำพี่น้องดอกหนึง เอาจ้ะเห็ดผึ้งดำอีกดอกหนึงจ้ะ เอาจ้ะเห็ดผึ้งหอมจ้ะสองดอก ผึ้งดำอีก ผึ้งดำก็สองดอกจ้ะ เอาจ้ะเห็ดผึ้งหอม งามแห้งเลยจ้ะแข็งดีแห้ง
เห็ดแสบอีกชนิดหนึ่งที่อยากแนะนำครับ
สองดอกจ้ะ ติดกันเลย เอาจ้ะเห็ดผึ้งเขาน้อยอุ้ยงามคักดอกนี่ นะ
เบิ่งทองมันเบิ่งแนวใด นี่แหละครับลังดำทองออกขาวๆอมสีครีมครับ
ผึ้งเขาน้อยจ้า นี่อีกดอกหนึงจ้ะ จ้ะอีกดอกหนึ่งสวยๆจ้า มาจ้ะเห็ดผึ้งแดง
แดงขลายครับ
แดงข้าม
แดงขามบ่
ดอกเดียว อ๋อจ้ะเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ
ครับจูมสวยๆเลยนะครับ
อ๋อจ้ะเห็ดผึ้งเขาแค้นจ้ะดอกหนึง
มันนี้เหลือดอกเดียวเนาะ ผู้ด่างครับ ไม้ใบด่างเกาะกระแสนะครับเนาะนี่ มีหลายครับหลายชนิดนะครับบริไทยเบิ่งนะครับนี่ อยู่เขาหน่วยนี่ครับ เพิ่งเขาดงครับแม่นบ่หนึ่งหนึ่ง
ผึ้งเขาดงจ้ะงามงาม
เกิดอยู่เป็นแปลนเลยนะครับ สองดอกครับ
สองดอก พุ่น
เก็บค่อยๆนะครับเพราะว่าเก็บแห้งหัวสิหลุดเฮ็ดซ้ำ เสียคุณภาพบ่แสบเนาะครับเนาะ ใครเฮ็ดละโงกอย่างหนึ่งหนึ่ง
ไข่เห็ดละโงกขาวจ้ะ
อ่าครับ เห็ดผึ้งหอม สองดอกนะครับ เห็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งเขาแค้นจ้า
อีกดอกหนึ่งนะครับ จูมงามๆเลยครับเนาะ
เห็ดผึ้งเขาสีชมพูจ้าดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหอมจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหอมจ้า
สีกลมกลืนแห่งนี้ครับเห็ดชนิดนี้ก็ได้ครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ยังอีกบ่
ยังอีกดอกหนึ่ง ผึ้งหอมคือกัน
อ่ะกำลังเครื่องตาพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ เพิ่งเข้าดงอีกดอกหนึ่งครับแม่นบ่ดอกหนึ่ง
แม่นจ้า
ทองขาวอยู่
งาม
สวยงามเลยครับ ยืนขายังเนาะ
เอาจ้าเห็ดผึ้งแดงจ้า บักงามเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่ละ
นี่จ้า โอ
เออพี่น้อง
้
ผึ้งแดงขาลายมา
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
น้องหนึ่งตื่นเต้นเลยนะครับ จักดอก
สาม โอ้ยดอกหน่อยเพิ่นก็มีได้จ้ะพุ่น สี่ นั่นจะอีกดอกหนึง
เหลือขัดก็
จ้า ยังอีกอยู่จ้า นี่จ้า แปดก็มี อีกดอกหนึง เห็ดผึ้งขาลายจ้า
เอาเห็ดผึ้งแดงแล้วก็ มาเห็ดผึ้งขาลาย ขาลายคือกันครับเห็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
จูมครับ จูมงามเลยนะครับเนาะ อยู่ผลอีกดอกหนึ่งครับ พี่น้องดอกงามๆเลยนะครับ เห็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
ผึ้งขาลายจ้ะ
ดอกงามบ่ ดอกหนึ่งครับ เห็ดชนิดนี้แหละครับ กำลังออกใหม่ตลอดกาลเลย
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เป็นจูม เห็ดผึ้งแต้จ้า หนึ่งดอก
สะสมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ผึ่งขาลายครับ เห็ดผึ่งแต่บ่น้องนึง
จ้าเห็ดผึ้งแต้สองดอกจ้ะหม้องนี้
เบิ่งขอบมันเด้อครับพี่น้อง คือในบักแต่นี่เด้อครับนี่ หลังดำๆขอบออกกันน้ำตาลคือในบักแต่สุกนี่ครับเขาเรียกเห็ดผึ่งแต่ครับ เห็ดนั่งหนึ่งสีต้นเดียว
เห็ดผึ้งแต้จ้ะ ดอกใหญ่
สวย
เห็ดผึ้งแต้จ้าอีกดอกหนึ่ง
แกงแซ่บบ่น้องหนึ่ง
แกงแซ่บอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งแต้จ้า
ดอกใหญ่เนาะ
เห็ดละโงกสีส้มจ้ะ ได้จูมเดียวจ้ะโอ้บ่ได้มาสองมื้อเปื่อยถิ่มเบิด
ผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่ง จุ่มงามเลยนะครับ ก็จะเต็มแล้ววันหนึ่ง
โอ้ยังอยู่จ้ะหายากแฮงมื้อนี้
<laughs>
เมื่อยขนาด
ปวกดอกเดียวครับพี่น้องปวกกระจายนะครับเนาะ ครับ ดอกงามนี่เลยครับพี่น้องแข็งดีครับ ผึ้งขาลายพี่น้องดอกหนึ่งครับ น้องหนึ่งเราหาน้ำยึดถึงถานะครับผมก็ หาซอยกันนะครับพี่น้องนี่ดอกแข็งงามๆอยู่นะครับ เห็ดได้อึดเนี่ยแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้ ผึ้งหอมพี่น้อง สองดอกนะครับเนาะ ดอกจุ่มงามเลยนะครับ ตัดขามันออกก่อนนะครับพี่น้อง เห็ดผึ้งหอม ครับ ดอกสวยๆนะครับปวกพี่น้องสองดอก ครับพี่น้อง ครับสวยๆนะครับเนาะ ไปหาน้องหนึ่งกันครับหนึ่งหนึ่งเห็ด
สิเมื่อแล้วล่ะพี่น้อง เมื่อยแล้วบ่มีเห็ดมื้อนี้มาเล็มจ้ะ
เอาอีกดอกหนึ่งกันนี่ นะครับ
เห็ดผึ้งหอม
สรุปเห็ดกันเลยนะครับพี่น้องครับ หลายเติบอยู่นะครับมีเห็ดอย่างเนี่ยมื้อนี้
เห็ดผึ้งสีชมพูเห็ดผึ้งขาวดงเห็ดผึ้งหอมเห็ดผึ้งดำพี่น้องขาลาย
นี่นะครับ เพิ่งเข้าดงกับบ่หลายดอกนะครับมื้อนี้ เห็ดมันอยากว่ายแล้วนะครับพี่น้อง แม่นบ่หนึ่งหนึ่ง
เฮ็ดไว้แล้วจ้ะเมื่อยเมื่อยมาเนี่ย
ออกไม่ก็ บ่บ่สม ฝนตกเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็หลายเติบอยู่เกือบเต็มตายนะครับเนาะเบิ่ง ก็เป็นเห็ดมีราคาอยู่ครับมื้อนี้ครับเป็นเห็ดเผิงรวมนะครับเนาะ เอาว่ากับพี่น้องมึงน้องหนึ่ง
โอ้สำหรับมื้อนี้เมื่อยแห้งพี่น้อง <laughs> ได้ซ้ำนี่แล้วจ้ะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า
มื้อนี้ มื้อนี้อยู่ไสมื้อนี้
มื้อนี้มาภูจองพี่น้อง
บ้านใด
บ้านหนองเม็กจ้ะตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะเฮ็ดบ้ายละจ้ะ
ครับ นะครับ สภาพป่าสภาพเขานะครับเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเด้อครับเด้อ เพราะว่าเห็ดมันบ่ค่อยมีนะครับมื้อนี้ครับ นี่แล้วนะครับพี่น้องเห็ดของเฮา มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ ใน วันพุธที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเนาะ ก็ได้เก็บเต็มตายครับ ในยามเห็ดอึดนะครับเห็ดหวายเนี่ยแหละครับ ถือว่าหมานอยู่ครับมาตรฐานเก่าครับ มาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่านะครับเนาะ น้องหนึ่งก็เมื่อยแล้วมื้อนี้นะครับเนาะ จะได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง ลงเขากลับบ้านนะครับพิกัดกับภูจองคือว่านะครับเนาะเลย สำนักสงฆ์หรือว่าที่พักสงฆ์ภูพระลานแอวขันขึ้นมานี่นะครับมาเส้นน้องเมฆสิหูกันดีนะครับพี่น้อง ผู้ที่ติดตามมานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า ถูกใจหรือว่ามักเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำครับสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ ผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับแรงกำลังใจที่มีให้ช่องวินวินคนหากินแหลกครับ ติดตามไว้นะครับมื้ออื่นสิพาไปไสครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกเทื่อนึงในคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆแน่นะครับเพื่อนพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดมันสิเบิดแล้วนะครับมื้อนี้ เอาจนเมื่อยกันกับน้องหนึ่งครับ ก็ยังถือว่าได้เนี่ยอยู่ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับ